ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปามรีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้นะคะเราก็แต่งหน้าอะไรกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเห็นรูปปกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา haul กันนั่นเองนะคะ ทุกๆคนก็จะเจอกัน haul เดี๋ยวนี้เจอกันน่าจะแบบเดือนละครั้งประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อแต่ของที่อยากได้จริงๆ หรือว่าเอามารีวิวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่า haul ในครั้งนี้มีอะไรกันบ้างค่ะเริ่มต้นสิ่งที่อยู่บนหัวของปาล์มก่อนนะคะ 2 สิ่งเลยก็คืออันแรกเป็นกิฟต์ค่ะ นี่เป็นกิฟต์เพชรนะ มันมีน้ำหนักนะ อันนี้ซื้อมาคู่ละ 45 บาท แบบน่ารักมากเลยอย่างนี้นะคะ ก็เข้ากับวิก อันนี้เป็นวิกอันใหม่ที่ซื้อมานะคะ รูปที่แม่ค้าเขาใส่ให้ดูนะคะ คุณออมเขาใส่แล้วสวยมาก แต่ในส่วนของเราอ่ะยังใส่แล้วดูงงๆ แต่มันก็สวยนะ มันก็โอเค มันก็เป็นลอนอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจัดทรงแล้วไม่เหมือนเขาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้ใส่มาได้ 2-3 วันแล้วนะคะ ถือว่าโอเคเป็นสีแบบน้ำตาลธรรมะธรรมโมธรรมชาติมากๆเลย ทุกคนเห็นเป็นไง แล้วว่ามันก็โอเคนะ มันดูแบบผมหนาผมฟูแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ดูแบบไม่ดูโบ๊ะ ไม่ดูแบบวิกจนเกินไปอะเนาะค่ะ ก็ส่วนนี้อันนี้ราคาประมาณ 500 หรือว่า 400 ปลายๆ มันจำราคาไม่ได้ เดี๋ยวมันจะลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะคะ เสร็จจากสิ่งของที่ไม่ใช่เมคอัพ เรามาต่อกันที่พวกที่เป็นเมคอัพกันบ้างนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เริ่มต้นสิ่งแรก หยิบอะไรได้จะพูดถึงสิ่งนั้นเลยนะคะ อันแรกเป็นของดุงเหรอ 3D Power Puff นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นน้องฟองน้ำที่จะมาอยู่ในขวดโหลที่เป็นน้องหมีแบบนี้นะคะ ซึ่งมันมีด้วยกัน 5 ลูก แต่ว่าลูกของปาล์มเนี่ย แมวเนี่ยกัดเสียไปแล้วลูกหนึ่งนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ มีด้วยกัน 5 ลูกมีหลายขนาดนะ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ นี้ขนาดใหญ่นะคะ คือมันค่อนข้างจะแน่นนะ แล้วก็เนื้อดีเลยนะคะ ไม่ค่อยกินรองพื้นเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยเห็นปะ ไม่ค่อยกินรองพื้นสักเท่าไหร่ แล้วก็ 5 ลูก 55 บาทเองค่ะ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน คือแบบถูกและดีมีในโลก แล้วก็คือฟองน้ำเราไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงๆหรอก เอาจริงๆแบบ ถามว่าอยากได้ไหม Beauty Blender 800 กว่าบาทอยากได้ แต่ว่าพอมันเสื่อมคุณภาพเนาะ มันก็ต้องทิ้งอะ แล้ว 800 บาทอะ แกคิดดูดิ ในความที่มันแบบเสื่อมคุณภาพไปแล้วอะ จริงๆฟองน้ำมันควรจะเปลี่ยนแบบประมาณว่า 3-4 เดือนก็ควรจะเปลี่ยนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ฉันซื้อถูกไว้แหละดี เปลี่ยนก็ไม่ได้เสียดายอะไรมากมายนะคะ ต่อมาเป็นสิ่งที่อยู่บนหน้าปาล์มค่ะ เป็น cushion นั่นเองนะคะ นี่เป็นของ Cover Cat นั่นเองนะคะ เป็น Cushion BB Snail Cream นะคะ หลายๆคนทราบว่ามันชอบแบรนด์ Clover Cat มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นรองพื้นที่ love มากที่เป็นหลอดดีเวอร์ดีปรัง ดีปังคืออะไรดี ดีแบบดีดีนะคะ คือใช้ตัวนั้นอะแต่งหน้าไปหาน้องคิมมินกยูด้วยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปเนาะก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันติดโทนค่อนข้างที่จะดีนะคะ อันนี้เป็น cushion เบอร์ 21 นะคะ 21 จะมีความขาวมากกว่า 22 เอ้ย 21 จะมีความเข้มมากกว่า 22 นะคะ จะมีตัว cushion ให้แล้วก็ข้างในก็จะมีตัวหัวเห็ดให้นะคะ ซึ่งอันนี้ราคา 85 บาทนะคะ ตัวนี้จะมีความบางเบาแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นมากกว่าตัวที่เป็นหลอดใครเป็นคนหน้าแห้งจัดๆแล้วก็อยากได้งานผิวให้แนะนำใช้ cushion แต่ถ้าใครแบบหน้าแห้งพอประมาณแบบปาล์มหน้าแห้งโทนผสมอะไรเงี้ยก็แนะนำแบบเป็นหลอดดีกว่า จะมีความติดทนมากกว่าและมีความเหมือนแบบ pigment สีที่แน่นกว่านะคะ ต่อมาค่ะเป็นสเปรย์น้ำแร่ค่ะไฮซยาเกิลนะคะ Aloe Vera Nourishing Mega Fixer นะคะ อันนี้ซื้อมาเพราะว่าสเปรย์น้ำแร่หมดแล้วก็หาตัว Kiss Beauty ไม่ได้เลยอ่ะที่เป็นตัวว่านก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าจะแห้งช้าหน่อยนึง แล้วก็จะเหมือนอารมณ์เคลือบผิวอะค่ะ เขาบอกว่ามี SPF 35 ด้วยทุกคนตรงนี้ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันมี SPF จริง ๆ หรือเปล่ากันแดดได้จริงๆเปล่า แต่ตัวนี้มันจะแบบทำให้ผิวเราฉ่ำอย่างเงี้ยฉีดไปเนี่ยผิวมันจะฉ่ำแต่ว่ามันจะแห้งช้านะคะ ตัวนี้แห้งช้าไปหน่อย ก็เลยแบบฉีดปามาฉีดก่อนนอนก็ได้นะถึงเขาจะบอกว่าเป็น Mega Fixer แต่มันก็เอามาฉีดก่อนนอนหรือว่าฉีดในช่วงที่ร้อนจัดๆก็เอามาฉีดหน้าได้นะคะ อันนี้ 29 บาทเองเธอ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้น เพราะว่ามันรู้สึกว่าเนี่ยมันแห้งช้า ถ้าเป็นตัว Kiss Beauty แห้งไปแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยแห้งช้าหน่อยนึง ต่อมาค่ะ เป็นโฟมล้างหน้าของ Bio Aqua นะคะ หลายๆคนน่าจะรู้ว่าปามชื่นชอบแบรนด์ Bio Aqua ที่เป็นมาสก์หน้ามากๆ เพราะว่ามันถูกและดีเซอร์ที่เป็นโฟมที่ทำมาจากข้าวนะคะ 100 ml ซื้อมาจากร้านคุณนงอีกแล้วนะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของปามในช่วงนี้นะคะ ก็หมดอายุปี 25 เลย ร้านนี้เขาไม่ได้หมดอายุไวนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาใช้ที่ระยอง เพราะว่าเมคไอเขาเรียกว่าไงดีวะ <laughs> มาสคาร่าที่ใช้อยู่นะตอนนี้คือมาสคาร่าของ Canmake ล้างออกยากมาก ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวหา cleanser อะไรอย่างเงี้ยมาใช้ร่วมด้วยไหมอะไรเงี้ย ต่อมาเนี่ย อันนี้หาซื้อได้ง่ายที่ 7-Eleven แต่ว่าชอบจริงและอยากจะเชียร์จัดนะคะ Pond's Insta Bright Tone Up นะคะ อันนี้เป็นซองที่ 3 ของปาล์มแล้วนะคะ มีขนาด 7 กรัมนะคะ 29 บาทซื้อได้ใน 7-Eleven ปาล์มรู้สึกว่าอยากซื้อเป็นหลอด เป็นหลอดอะ30 กรัม 249 บาท มันไม่คุ้มแกซื้อแบบนี้เป็นซองดีกว่า หรือว่าซื้อยกกล่องเลยก็ได้ มันค่อนข้างจะดีรีวิวไปแล้วใน IG Twitter และแฟนเพจนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อประมาณนี้ แล้วก็เป็น tone up ที่ไม่ได้ปรับให้ผิวมีความขาวแบบวอกอะไรเลย เป็นขาวนวลๆ ที่สำคัญกลิ่นหอมมากปกติพรจะกลิ่นแบบฉุนแรงอะไรเงี้ย แต่เนี้ยกลิ่นนมหอมมากแล้วดูดิ bright ขึ้นแต่ว่าอะไรมันดูเป็นผิวมันไม่เหนอะไม่หนะไม่คราบไม่ขุยแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิววอกเลยทุกคนโคตรดีเลยเนี่ยบางวันเนี่ยปั๊มขี้เกียจแต่งหน้าอะไรมากมายปั๊มใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะเพราะว่ามันมี SPF 30 มั้ง PA 2บวกคือปามจะใช้ตัวนี้ในวันที่ขี้เกียจแต่งหน้าจริงๆก็คือทาครีมบำรุงแล้วก็ทาตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะแล้วระหว่างวันน่ะผ่านไปสัก 3-4 ชั่วโมงมันก็เติม 3-4 ชั่วโมงมันก็เติมเพื่อให้มันมีกันแดดบนหน้าอะไรเงี้ยแล้วมันไม่เป็นคราบเป็นขุยเลยทุกคนดูดิเนี่ยเนียนไปแล้วทุกคนเนี่ยเนียนไปแล้วแล้วก็กลิ่นหอมมากเชียร์ไปซื้อไม่ต้องซื้อแบบหลอดนะแบบหลอดมันแพงซื้อแบบซองเถอะต่อมาค่ะเป็นลิปที่ปาล์มชื่นชอบมากๆนะคะอันนี้คือ Hojo Star Dew Matte Lip Glass นะคะเบอร์316ถ้าใครอยู่กับปาล์มมานานๆน่าจะรู้ว่าปาล์มชอบอันนี้จริงๆมีอยู่ด้วยนะในกลุ่มอันนึงแต่เป็นสีอื่นนะคะอันนี้เป็นสี316เป็นสีแบบชมพูอมส้มหรือเปล่าคือแม่ค้าเขาบอกว่าเป็นชมพูอมส้มอ่ะแป๊บนึงนะแต่ทำไมมันไม่ชมพูมันดูเป็นผลส้มไปเลยวันนี้ก็ใช้เหมือนกันแต่ไปใช้เป็นสีอื่นนะเนี่ยเดี๋ยวทาซ้ำลงอีกก็โทนส้มๆแหละซึ่งเนื้อดีมากๆโฮโจรุ่นนี้เนื้อดีแบบสุดๆเกลี่ยง่ายแล้วก็แบบแบบพอเกลี่ยแล้วมันออกแนวชมพูนิดนึงนะคะคือแบบเนื้อดีมากแล้วก็ติดทนก็เลยชอบอันนี้ซื้อมา39 บาทนะคะไม่แพงแต่ก่อนน่ะแท่งละประมาณ79 บาทอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ถูกลงเพราะว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าไงอะตัวอื่นมาแทนตัวนี้ก็น่าจะแบบไม่ได้มีผลิตแล้วเลยแต่สีมันสวยมากแล้วก็ดีด้วยนะคะต่อมาค่ะเป็นแป้งฝุ่นค่ะนี่ของ Mac Candy คือเป็นแป้งฝุ่นผีเสื้อนี่ซื้อมา65 บาทมั้งเบอร์2นะคะเห็นน้องนานแล้วก็ไม่ซื้อสักทีเพราะว่าช่วงแรกๆที่น้องออกมาราคาแบบ120 150แป้งราคาเกิน100 บาทเนี่ยก็ไม่อยากจะซื้อแล้วนะอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ผีเสื้อมีความสวยงาม love มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แกะออกมาเอาผีเสื้อแกะออกมาแล้วก็จะเจอกับพับน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งปาล์มชอบแป้งฝุ่นของ Mac Candy อยู่แล้วเพราะมันดีมากๆเลยมันแบบมันมีความโปร่งแสงมันมีความเนียนละอองมันฟุ้งละอองอนูมันเล็กอะประมาณนั้นแล้วก็รู้สึกว่าถูกและดีอะคือแป้งฝุ่น Mac Candy ตัวที่ใช้อยู่แบบไม่หมดสักทีคือแป้งฝุ่นโบนนี้ทุกคนอยู่กับปาล์มมานานมากๆโคตรดีคือปาล์มมันยังไม่หมดอายุปาล์มก็จะใช้ต่อไปนะคะเพราะว่าน่าจะหมดอายุปี24น่าจะนะและอันเนี้ยปาล์มมี2อันด้วยอยากจะบอกทั้งที่กรุงเทพทั้งที่ระยองดีมากแล้วแกดูแพ็กเกจดิเขาทำแพ็กเกจสวยอะแมคแคนดี้เขาทำแพ็กเกจสวยอะราคาแบบ100 กว่าบาท150ก็โอเคเนี่ยแกดูคือแกถืออะแกจะคิดว่ามันราคา150ไหมคือตอนนั้นน่ะซื้อ150นะมันแบบมันดูแบบ 400-500 หรือเป็นถึงพันเลยซึ่งแบบมันดีมากต่อมาค่ะเป็น Full Dimensional Face Palette นะคะของ Sivanna Color อันนี้เห็นกันนานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ซื้อจนกระทั่งแม่ค้าเขาเซลล์เหลือเท่าไหร่65มั้ง ก็อันนี้เบอร์ 01 นะคะ เบอร์กันดีเนาะ ก็ที่ซื้อเพราะว่ามันมีครบเลย ปัดแก้มไฮไลท์ แล้วก็ contour ตลับค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ สีน่ารักเนาะ ดูดิแล้วมันน่ารักมากเลยไหนลองแบบเบาๆ เฮ้ยสีอันนี้น่ารัก เนี่ยปัดแก้มสีนี้น่ารักจังเลย แล้วก็ ไฮไลท์อะจึ้งอยู่แล้วสิวนาไม่ต้องพูดถึงอะย้ำอุ้ย เนื้อเนียนอะเนื้อละเอียดอะทุกคนดูดิ ดูดิ แล้วก็ contour น่าจะเข้มอยู่นะคะ ก็อันนี้ซื้อมา 65 บาทเองแกแบบสวยงามมากดูดิ คือสิวนาแบบทำดีอะ packaging น่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบใช้งานได้จริงแน่นอนสีเนี้ยใช้งานได้จริงสีนี้ก็ใช้งาน เอาจริงใช้งานได้จริงแน่นอนเบอร์ 01 นะคะ เบอร์กันดี ถ้าใครอยากจะไปหาซื้อตาม แต่ว่าร้านที่มันซื้อมาคือร้านคุณนงเนี่ยเขามีอันนี้อันสุดท้ายที่ฉันได้มาชนะเลิศแล้วก็ตัวต่อมานะคะเป็นปัดแก้มของ ALA นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้มันเคยรีวิวรองพื้นไปเนาะตอนนั้นยังผิวมันอยู่นะคะ เป็นประมาณนี้ปั๊มซื้อเพราะว่าเห็นสีปุ๊บเอาเลย เบอร์อะไรวะเนี่ยนะคะ อันนี้ราคา 20 บาทหรือ 25 บาทเนี่ยจำไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ 20 บาทไม่แพงเขามาขายโละนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเขาบอกเขาได้มาเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ขายโละนะคะ นี่ด้านในก็จะแบบนี้สวยเนาะคือกล่องข้างนอกก็สวยนะคะ ด้านในก็เหมือนกันนะคะล้อกันเนาะประมาณนี้ อันนี้เบอร์ L45 ค่ะ อุ๊ยสาเหตุที่ซื้ออะไรแกดูสีดิฉ่ำปะล่ะสีชมพูบาร์บี้ พอดิฉันเห็นปุ๊บดิฉันซื้อปั๊บเขาให้แปรงมาด้วยนะคะ เป็นนี่นะคะ แปรงที่เขาให้มาขนแบบ คุณภาพค่อนข้างที่จะดีนะปั๊มอยากจะขอแบบลองแตะดูอะ แต่วันนี้ปั๊มแต่งหน้าโทนสีส้มไปแล้วนะ นี่แก สีน่ารักอะ เฮ้ยสีน่ารักอะทุกคน สีชมพูบาร์บี้น่ารักมาก เดี๋ยวสวอตให้ดูทุกคน ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ ร้านของคุณนุ้ยดูดิ ดูสีดิน่ารักมาก ชนะเลิศ20 บาท รู้สึกชนะเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากลัวแพ้กลัวแพ้ก็ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อตาม กลัวแพ้ไม่ต้องซื้อตามดูแบบเอาขำๆพอ และอย่างสุดท้ายเซตลิปดิฉันเห็นใน TikTok และ Facebook แกดูดีน่ารักปะคือเหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้หลาย ๆ คนได้นะคะ ผู้ชายซื้อให้ผู้หญิงก็ได้ ให้ซื้อให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ 65 หรือเปล่าไม่แน่ใจมันจะเป็นเซตเนี่ยแต่65 หรือ 59จำไม่ได้ เดี๋ยวมันจะขึ้นราคาไว้อีกทีนึงนะคะ แต่แบบคือแพ็กเกจมันชนะเลิศมาก มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ 4 สี อันนี้เป็นแบรนด์อะไรเอ่ย เราไม่เคยเห็นมาก่อน พาคิวแมนเหรอ นี่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ เป็น lip gloss นะคะ เดี๋ยวลองเนื้อสักหน่อยก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นเบอร์ 21 กลิ่นก็ เหมือนไม่มีกลิ่นแต่ก็มีกลิ่นอุ้ย pigment แน่นมากอู้หูอ่ะลองดู เนื้อจะมีความเบากว่าลิป velvet ของโฮโจเมื่อกี้นิดนึง แต่ pigment คือแน่นมากอะดูดูดูดิ ต้องเกลี่ย โอ้ pigment แน่นมากๆ แก เนื้อบางเบาค่ะ เนื้อบางเบาเป็นแบบเนื้ออารมณ์ velvet แหละ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็น lip glass ใช่ไหม มีด้วยกันทั้งหมด 4 สี เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ถ้าใครอยากดูลัดคิวบอก พี่ปาล์มขอดูลัดคิวลิปสีแท่งนี้หน่อยได้เลย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ถ้ายังอยู่ระยองนะคะทุกคน โอเค และนี่ก็คือเป็น haul ทั้งหมดของปาล์มหลักสิบล้วนๆ แก แบบว่าของที่ฉันซื้อนะ ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยน่าจะยังไม่ถึง 600 เลย แต่ก็น่าจะได้หน้าหนึ่งมาแบบแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูกัน คือแบบชอบมาก วันนี้สิ่งที่แพงที่สุดน่าจะเป็นวิกนะคะ เดี๋ยวมันจะลิงก์วิกไว้ให้ ส่วนพวกกิฟต์พวกเครื่องสำอางเนี่ยซื้อที่ร้านคุณนงนะคะ เป็นร้านที่ผมซื้อประจำแล้วว่าเดี๋ยวนี้คือซื้อประจำคือเขาจะไลฟ์ในทั้ง TikTok แล้วก็ในFacebook นะ ส่วนมากปามซื้อใน Facebook ค่ะ ค่าส่งก็จะประมาณ30 บาท โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ปามด้วยนะคะ ตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า Pamalee8 Twitter หรือ IG @Pamalee8 นะคะ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปามด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครใจดีจะ donate ให้ปามกดปุ่ม Super Thanks ค่ะ donate โดยตรงให้กับปามได้เลย 70% จะเป็นของปามขอบพระคุณมากๆสำหรับคนที่ donate มานะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีใคร donate แต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ทุกคนสามารถถ้าไม่สะดวกใจที่จะให้เงินสามารถนะคะดูโฆษณาทุกๆโฆษณาได้เลย เพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ปามจะได้ค่าแรงนะในการพูดในการรีวิวนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย